อีกหนึ่งจุดเด่นของ MX Protein นะคะ ต้องบอกว่าเรามีแคลอรี่ต่ำมากๆเลยค่ะ เหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนักนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเทียบกับมื้ออาหารทั่วๆไป ซึ่งถ้าเรากินแบบข้าวราดผัดกะเพราไก่ไข่ดาว ผัดซีอิ๊วทั่วๆไปอย่างเงี้ยผัดซีอิ๊วนี่แคลอรี่เยอะนิดหนึ่งนะคะ ก็อยู่ประมาณสัก 400ถึง600 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 มื้อต่อ 1 จานนะคะ แต่ MX Protein 1 ซองค่ะนะคะ สามารถให้โปรตีนได้ถึง 8 กรัมนะ แล้วมีแคลอรี่เพียงแค่ 110 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานMX Protein แทนมื้ออาหาร 1 มื้อจะทำให้แคลอรี่น้อยลงกว่าปกติเนี่ยถึงประมาณสัก 3-400 แคลอรี่เลยค่ะนะคะถ้าเปรียบเทียบกับอาหารคลีนที่ขายกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ย1มื้อค่ะ ก็อยู่ประมาณ 200 ปลายๆนะ250ถึง350 กิโลแคลอรี่ ซึ่ง MX Protein ค่ะ ก็ยังมีแคลอรี่อยู่แค่ 110 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรับประทานแทนมื้ออาหารนะคะ ก็ได้แคลอรี่ต่ำแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะ นี่ก็คือประโยชน์อีกหนึ่งประโยชน์ของ MX Protein นะคะ